ผลเพราะอะไรมันลงลึกไม่พอไงแต่ถ้า tissue อยู่ superficial นะผมผมส่วนตัวแล้ว เออผมก็ยังก็ยังใช้ low power อยู่นะ ยังเป็นคนที่ยังใช้ low power อยู่อ่ะ เรื่องสุดท้ายละจะมีเวลาให้พูดภายใน จะให้เสร็จภายใน เจ็ด นาทีแล้วกันเนาะเอ่อ magnetism เนี่ยเป็นกลไกอันหนึงที่แน่นอนเราต้องรู้อยู่แล้วว่าที่เราต้องพูดถึงมันคืออะไร peripheral magnetic stimulation นะ เพราะฉะนั้น peripheral magnetic stimulation เนี่ยบอกเลยว่ามันมี สาม กลไก นะ กลไกหลัก ที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่าจริงๆ ที่ใช้ในร่างกายแล้วได้ผลน่ะมันไม่ใช่ magnetism แน่นอน มันไม่ใช่ heating แน่นอน มันคือ induced voltage เนาะคราวนี้ magnetism พูดนิดนึง เราเราเคยพูดกันว่า ferromagnetic อ่ะคือเหล็ก กลุ่มเหล็กนะอ่าโลหะ เวลายิงอ่ะเราอย่าให้มาใกล้ ถ้าเอา safe safe นะ play safe นะ ประมาณ หนึ่ง ฟุตก็คือ สามสิบ เซน นะครับ ถ้ามีเหล็กผ่าเหล็กผ่าเหล็กใส่ที่ที่ข้อมือ อ่าถ้ายิงหัวไหล่โอเค เพราะมันห่าง สามสิบ เซนถูกไหมแต่ถ้าผ่าเหล็กตรงนี้แล้วมายิง over เลย โอ้ระวังนะ มันเหล็กเนี่ย magnet magnet เนี่ยถ้ามันเป็นพวกพวกเหล็กเนี่ยมันจะมีความสามารถในการดูดของเหล็กแม่เหล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นคลื่นแม่เหล็กอ่ะมันมีการกระเพื่อมนั้นเหล็กมันก็จะเกิด pendulum movement แล้วก็ทำให้ tissue damage นะอีกอันหนึ่งก็คือเหล็กเกิด heating ได้นะถ้า heating ก็ไปเข้าสมการ Joule law แต่ว่าถ้า ความความกระเพื่อมต้องไปเข้า quantum physics นะครับ ส่วนถ้าเป็น induced voltage ต้องมาเข้า Faraday law เนาะอ่ะคราวนี้มาดู Faraday law นิดนึง เพราะว่าเราบอกแล้วว่าจริงๆ หลักๆ แล้วอ่ะ heating เนี่ยเป็นเป็นในแง่ของ contraindication magnetism เป็นในเรื่องของ contraindication เราไม่อยากให้มีเหล็กอยู่แถวนั้น มันจะเกิด heating แล้วมันจะทำให้เกิด pendulum movement ของวัตถุที่เป็นเหล็กในร่างกายแล้วเกิด tissue damage นะ แต่สิ่งที่เกิด physical property ของมันก็คือ induced voltage เอาง่ายๆแล้วกัน Faraday law เนี่ยมาดูตรงนี้แล้วกัน พอพอสรุปสมการออกมาแล้วอ่ะมันจะมีค่าที่เกี่ยวข้องคือ n n คือขดความจำนวนขดลวดที่อยู่ใน coil coil เล็กก็จะขดน้อยหน่อย คอยใหญ่ก็จะขดเยอะหน่อยนะ A คือ area area คือ area area ของส่วนที่ถูก stimulate นะ แล้วก็สมมุติว่าอันนี้เป็น เป็น coil area ก็คือมือฝ่ามือผมนะ ส่วนมุมเนี่ยก็คือมุมที่ทำระหว่างไอตัว magnetic flux กับเส้นที่ตั้งฉากกับ area เอาพูดง่ายๆ มันคือคล้ายๆมุมนี้แหละ เออ เวลาเราไปดูทางทางเอ่ออะไรอะ ตรีโกณวิทยาเนาะใช้เขาเรียกตรีโกณมิติ เออ มันมันจะเป็นมุมนี้นะอ่ะดูถ้าเป็นก็เป็นตามมุมนี้เลยนะ เพราะฉะนั้น cos theta เนี่ย จะให้ค่ามากที่สุดคือค่าศูนย์ cos ศูนย์เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ามุมนี้เท่ากับศูนย์ ความแรงของ Electromotive force ที่ induce จะสูงสุด แต่ถ้าตั้งฉาก cos เก้าสิบ เท่ากับ ศูนย์ ถ้าตั้งฉากทิชชูเนี่ยจะได้ไม่ถูก stimulate เลย จะไม่เกิด electromotive force ตาม Faraday law เลยเนาะอ่ะโอเค คราวนี้เวลาเรา stimulate เนี่ยมันจะมี nerve อยู่อยู่ประมาณ สามสี่ อันที่เราเราเราดูแล้วมันมันอาจจะ stimulate ได้ แต่จะบอกไว้เลยว่ายิ่ง nerve เส้นใหญ่ ยิ่ง stimulate ง่ายกว่าใช่ไหม เพราะว่าค่า A area มันสูงกว่า เพราะตามสูตรไง A มันสูงกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็มี mathematic model ที่ใน paper เนี้ยทำเอา nerve ที่ diameter ต่างๆ มาคำนวณ แล้วก็ลองมาทำ เอส ดี curve ปรากฏว่า เอส ดี curve ของ A alpha เนี่ยหรือ motor เนี่ยมันมันต่ำสุดมันถูก simulate ได้ง่ายกว่า ถัดไปเป็น A beta ถัดไปเป็น A delta นะส่วน C fiber ไม่ได้พูดถึงเลย เพราะฉะนั้นเราพอที่จะกล่าวได้ว่า PMS เนี่ยไม่กระตุ้น C fiber นะ เชื่อผมเถอะมันไม่กระตุ้น C fiber นะครับ มันก็เป็นข้อดีคือมันไม่กระตุ้นให้เกิด pain แต่มันกระตุ้น A alpha A beta A delta อาจจะกระตุ้นแบบ indirect เนาะอ่าคราวนี้พอมาเทียบกับ electrical stimulation เนี่ยเราก็จะเห็นว่า A beta เนี่ยมันมันมันถูก stimulate ก่อน เข้าใจใช่ไหมฉะนั้นในในแง่ของ stimulation threshold อะ A alpha จะสูงกว่า A beta ในกรณี electrical stimulation เป็นเหตุผลว่า TENS อะเราเปิดกระแสไฟที่ไม่ทำให้ muscle contract ก็รู้สึกแล้ว แต่ PMS น่ะต้องเปิดกระแสความแรงคลื่นแม่เหล็กที่เริ่มมี contraction ถึงจะเริ่มรู้สึก เออ ลองไปทำดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ก็เป็นพูดกลับไปกลับมาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ stimulate A alpha A beta เพื่อลด pain ไป pain therapy ในแง่ของ gate control ก็ว่ากันไปเนาะ เราก็ต้อง apply ที่ above motor threshold เท่านั้นเองสิ่งที่ต้องการบอกจากสไลด์อันนี้นะครับ อันนี้สรุปนะก็คือว่าตาม neuroscience ที่ผมพูดถึงแม้แต่ เอส อี พี study ก็มีน้องๆกับอาจารย์ลองไปรีวิวดูเนี่ยที่ผม quote มาเนี่ยมี เอส อี พี study ที่บอกว่า magnetic stimulation นะมันกระตุ้นเวลาใช้จริงๆอ่ะต้องกระตุ้นให้เกิน motor contraction threshold หรือ motor threshold แหละ แต่ว่าเวลาเราพูดศัพท์ในแง่ของ PMS อ่ะเราจะใช้ เอ็ม ซี ที หรือ motor contraction threshold เพราะว่า motor threshold มันใช้กับกะโหลกอะเนาะใช้กับ brain อะเนาะหรือบาง paper ที่เคยอ่านมาล่าที่ทำในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยใช้ต่ำสุดก็ just below เอ็ม ซี ที นะครับ อันนี้เป็น quote จาก paper เขาพูดเลย อย่างเช่น อันนี้เขาบอก mild painless contraction อันนี้พูดถึง sufficient contraction within tolerable range อันนี้พูดถึง give rise to arm contraction contraction หมดเลยอะเนาะเพราะฉะนั้น PMS น่ะเวลาทำอ่ะถ้าทำ sub motor เนี่ยแต่จะได้ผลน้อยหรือน้อยมากนะครับ อันที่สอง frequency เนี่ยชอบใช้กันสูงๆอ่ะต้องบอกว่าสูงๆมีที่ใช้ไหมมี แต่ใช้ในเรื่องของ muscle strengthening อย่างเช่น สามสิบ เฮิร์ตซ์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์มี paper ใน urinary incontinence ก็มี แต่ในแง่ของ pain อ่ะ ลองไปดูว่าเขาไม่ใช้เกิน ยี่สิบ เพราะใช้มากเกินไปเนี่ยเกิด cramp เนาะผมเคยเจอเคสหนึ่งผมใช้ ยี่สิบ นะ แล้วผมดันไปตอนนั้นสอนนักศึกษา แล้วก็สอนแล้วเพลินแบบอาจจะไปจ่อที่น่องอ่ะ คนไข้เกิด cramp เห็นเห็นเลยอ่ะ โอ้เนาะแล้ววันนั้นก็พอดีน้องอาจจะไม่ได้ stretch เยอะไงอาจจะ stretch เบาๆ ปกติทำที่น่องอ่ะเราควรที่จะ stretch ถ้ามี myofascial pain ที่ที่ตำแหน่ง myofascial pain เดี๋ยวผม demo ให้ดู เวลาทำในแง่ myofascial pain อ่ะเราอาจจะให้คนไข้ stretch ไว้หน่อย แล้วก็ทำนะอย่าทำคือถ้าทำแบบจ่อเนี่ยใช้ frequency ต่ำๆห้าเฮิร์ตแต่ถ้าทำ frequency สูงๆอ่ะส่ายไปส่ายมาแล้วให้คนไข้ stretch ด้วย คนไข้ก็จะมีกึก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 อย่างเงี้ยเนาะมัน contract ไปด้วย stretch ไปด้วยมันจะได้ contract relax contract relax อ่ะเออมันจะมันจะได้เพิ่มความความดีงามในแง่ therapeutic effect ของ myofascial pain นะอีกสุดท้ายก็คือเรื่องของ on off time ก็จำไว้ง่ายว่าไม่ไม่เอาหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะอย่างน้อยหนึ่งต่อสองหมายความว่ากระตุ้นตึ๊ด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 แล้วก็ทิ้งไว้สองสองส่วน แล้วก็ตึ๊ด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 แล้วก็อีกสองส่วนหรือสิบส่วน ถ้ากระตุ้นอย่างตรง nerve root อ่ะเรายิ่งอาจจะใช้หนึ่งต่อสิบด้วยซ้ำนะอย่างเช่นใน lumbar radiculopathy เนี่ยเนี่ย paper สองอันเนี้ยใช้ ศูนย์จุดห้า กระตุ้น ศูนย์จุดห้า วินาทีเองตึ๊ดแล้วก็ทิ้งไว้ ห้า วินาที แล้วก็มาตึ๊ดอย่างเงี้ยเออนะก็ก็ลองลองไปรีวิวดูนะแต่อันเนี้ยเป็นโปรโตคอลที่ผมรวบรวมมาจาก paper และประสบการณ์ที่ใช้จริงๆนะครับเพราะว่าตามเนี้ยโอเคนะครับอา take home message จบแล้ว <laughs> ทำเวลาได้พอได้อยู่เนาะอ่ะอันที่หนึ่งต้อง know how it works กับก็ know how to use it อันเนี้ยคือ know how เนี่ยวันเนี้ยมาพูดพยายามให้ให้หยอกล้ออะไรกันนิดๆหน่อยๆหวังว่าไม่ไม่ไม่โกรธกันนะอาจารย์เนาะ <laughs> ก็คืออยากให้มีมี know how ที่เรียนรู้แล้วก็ได้ได้มีความรู้ได้การฝึกเซลล์สมองด้วยเนาะอันที่สอง ongoing assessment สำคัญ คือคือเรา assess ครั้งเดียวไม่ได้ไม่ได้นะ เราทำเสร็จปุ๊บเราก็ assess คนไข้ต้องมี ongoing เสมอ แล้วก็ next treatment น่ะ next therapy next session เนี่ยก็ต้องมา ongoing assessment ต่อ ก็คือ assessment ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวแต่แล้วก็จบ เราต้องมา evaluate คนไข้ครั้งต่อครั้ง แม้แต่ก่อนทำเราก็ต้อง evaluate ว่าทำแล้วคนไข้เป็นไงนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของ staging of disease associated injury แล้วก็ contraindication ที่ที่พูดถึงไปเกริ่นๆไปนิดนึงเรื่องเหล็กเรื่องอะไรพวกเนี้ย Rational use อย่างเช่น อย่างตะกี้บอกแล้วว่าถ้าวันนี้คนไข้กิน เอ็น เอส เอ ไอ ดี มาแล้วทำ shock wave อ่ะวันนั้นอ่ะอย่าไปหวังเรื่อง regenerative effect เพราะว่า เอ็น เอส เอ ไอ ดี มันมันบล็อกเรื่องของ regenerative effect ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนั้นอ่ะหวังแค่ pain relief พอ ไม่ต้องยิง high dose ยิงเบาๆ ไว้คนไข้รู้สึกผ่อนคลายนะผมผมก็ทำนะ แต่ว่า visit ถัดๆไปก็บอกว่าเออคราวหน้าถ้าปวดไม่เยอะก็กินแค่พาราพออะไรเงี้ยแล้วเราหวัง tissue regenerative effect เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งเวลา assess คนไข้แล้วเราต้องมีเป้าหมายแล้วต้องใช้ตามเหตุผลที่เราเราวางเป้าให้เขานะอ่าสุดท้ายก็ถึงมา choose appropriate treatment ซึ่งมันก็จะมีอยู่ สาม อันก็ก็คือ high power laser PMS กับ shock wave ซึ่งผมบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละอันไว้เกริ่นๆไปแล้วเนาะแล้วก็ก็น่าจะจบตรงแค่นี้แล้วก็จริงๆผมจบด้วยคำว่าโคราชนะอาจารย์เห็นไหม no ongoing rational use appropriate treatment นะโคราชนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าภาพจริงๆที่เชิญมาเพราะผมรู้สึกว่าเป็นเลคเชอร์ที่ผมเตรียมแล้วผมมีความสุขนะครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์คมวุฒินะคะ ที่มาอัปเดตความรู้รีวิววิจัยนะคะ แล้วก็สอนเทคนิคการใช้งานของ Shockwave Laser นะคะ แล้วก็ PMS เอ่อไม่ทราบว่าผู้เข้าประชุมในฟลอร์มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีโอ้ขอโทษค่ะ อาจารย์โอ้
เดี๋ยวชีตผมส่งตามมาให้แล้วกันเนาะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์ รบกวนเรียนถามประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ เรื่อง PMS ข้อแรกเนี่ยก็คือไม่ทราบว่าอาจารย์คิดว่าจำนวนเทสลาของแต่ละของของเครื่องเนี่ยมีผลต่อการรักษาหรือเปล่า
อ๋อโอเค
ค่ะ ค่ะ
อ่ะผมบอกก่อนเอ่อ muscle contraction threshold เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เทสลาแล้วกัน เอาง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นเครื่องถ้าเครื่องนั้นเนี่ยทำได้ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เทสลาเนี่ยอ่ามันก็เราก็ได้เต็มที่คือถ้าทำ max ของเครื่องเนี่ยก็คือ สอง เท่าของ muscle contraction threshold คราวนี้ในตามทฤษฎีเนี่ยเวลาถ้าจะกระตุ้น A delta เนี่ยมันต้องได้ถึงประมาณ ห้าถึงหก นะแต่ A delta เนี่ยถ้าไปอ่านลงลึกอีกทีหนึ่งอ่ะจริงๆ มันถูกกระตุ้นด้วย muscle contraction แบบ indirect effect อยู่แล้วเหมือนกับ TENS acupuncture TENS นึกออกปะ muscle contract ปึ๊กปึ๊กปึ๊กมันก็ไป stimulate A delta ไม่จำเป็นจะต้องใช้ความแรงที่กระตุ้น direct ที่ A delta เลย เพราะฉะนั้นความเห็นผมเนี่ยในตามท้องตลาดที่ขาย สองเทสลาสามเทสลาก็ยังอยู่ใน therapeutic range ในของ pain นะ แต่ถ้าอาจารย์จะทำ muscle <laughs> แบบเอ่อ contraction strengthening ในนักกีฬาอะไรเงี้ยผมก็เห็นว่าในในส่วนตัวผมก็ก็ไม่ไม่น่าจะต้องเกินสามอ่ะ แต่แต่มันข้อดีถ้าเทสลาสูงๆเนี่ย ต้องเข้าใจว่ามันมีเรื่องของ magnetic decay ถ้าเราวาง probe แตะกับคนไข้เนี่ย magnetic decay เนี่ยมันก็หนึ่งส่วน r กำลังสองถ้าถ้า magnetic ที่หัวเทสลาสูงๆอ่ะเราสามารถอาจจะวางสูงสูงกับคนไข้นิดนึงอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มี gap เพราะว่ามันไม่ต้องการ medium ใช่ไหมมันเป็น electromagnetic wave ตะกี้ผมที่บรรยายไป นะมันก็มันก็ดีที่มันมันลอยๆได้แต่แต่ถามความเห็นผมบางทีเคสที่ neuropathic pain เยอะๆอ่ะไปลูบคนไข้ก็ปวดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นทีถ้าถ้าทำทำแบบ non touch technique เนี่ยก็อาจจะอาจจะช่วยในแง่นั้น อาจจะช่วยในแง่ของแบบนี้ แต่ในส่วนตัวแล้วบางทีผมก็ถ้าถ้าบางทีคนไข้เริ่มรู้สึกดีขึ้นผมก็ถูๆ <laughs> ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร desensitize ไปในตัวนะแต่แต่ความเห็นผมก็ตามท้องตลาดที่อยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม เทสลาก็มีมีความพอเพียงพอในในแง่ลด pain นะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เผอิญมันเป็นเครื่องมือที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจอย่างถ่องแท้เท่าไหร่ แล้วก็โปรโตคอลก่อนหน้านี้ที่อาจารย์แนะนำเกี่ยวกับ PMS เนี่ยก็คือเกี่ยวกับ ลดอาการ pain ใช่ไหมคะอาจารย์ เพราะว่า ระยะหลังเนี่ยจะมีจะมี โดน consult มาตลอดเรื่องการใช้ PMS ในการทำ nerve stimulation ในในโรคที่มีมีปัญหาทางด้าน neuromuscular เช่น อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างพวก spondylosis แต่ว่าจะเป็นแบบ spondylotic radiculopathy หรือว่า myelopathy ซึ่งตัวเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีประโยชน์ในโรคพวกนี้หรือเปล่า
ถ้าเอาตาม paper ที่รีวิวที่อ่านมาเรื่อง pain เนี่ย spondylotic radiculopathy ได้ประโยชน์ แต่ myelopathy เนี่ย ผมอะทำน้อยมาก ผมไม่ค่อยทำ เพราะ myelopathy เนี่ยอย่าลืมว่ามันมีปัญหาเรื่อง spasticity ผมเคยทำในคนไข้เป็นพ่อของหมออ่ะคือคือแบบ คืออาจารย์ ortho อ่ะแกเปิดคลินิกวิอาจารย์ ortho อยู่แถวนี้ปะอาจารย์ ortho แกเปิดคลินิกแล้วก็ก็แกก็มีความเชื่อว่าทำ PMS จะดีอย่างง้นอย่างนี้ แล้วผ่าเพิ่งใส่เหล็กอาจารย์บอกก็ยิงตรงนี้เลยเราโอ้โหจะยิงตรงเหล็กเลยเหรออาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็ negotiate ว่าเอางี้ผมทำแขนขาละกัน ผมทำที่ขาคนไข้ก็ improve muscle นะ เพราะว่านำ paper มันก็มีพูดถึงในแง่ของลด spastic แต่ใน paper พูดใน stroke กับ ซี พี spinal cord injury อ่ะ evidence ไม่ได้เยอะมากนะ แม้แต่มากระตุ้นที่ site of injury เนี่ยก็ไม่ได้มีมี evidence ผมกลับคิดว่ามันอาจจะกระตุ้นแรงไปมีผลเสียด้วยซ้ำแต่ทำตามแขนขาเนี่ย หลักคืออ่ะตรงนั้นเราไม่ได้ลด pain แล้วเนาะเราเน้น motor control ถ้าเกิดเรา synchronize คนไข้กระตุ้นไปด้วย แล้วให้คนไข้คิดตามไปด้วยอ่ะ เท่าที่ทำมาเนี่ยในแง่ของ stroke ในแง่ของ nerve injury เนี่ยโอ้โห recovery ค่อนข้างดี แม้แต่อาจารย์พศวีทำในเรื่องของ อ่า incontinence นะก็ดีเพราะมันในแง่ของ neuromodulation กับ neuroplasticity แต่ถ้าจะเอาเรื่อง pain จริงๆอ่ะผมกลับว่ามันเป็น modality ที่ที่ผมจะเลือกอันดับอันดับที่สาม ในสามอันดับนี้ แต่ในแง่ของ muscle control motor control ลด spastic อ่า spondylotic pain โอเค แต่ว่าถ้าเป็น myelopathy ผมผมจะ พยายามไม่ทำวันเอิญเคสนั้นเป็นพ่อหมอ ไม่ใช่เป็นหมอ ortho เลยนะ เป็นพ่อหมอ med แต่หมอ ortho เป็นคนผ่า แล้วหมอ ortho ท่านนั้นก็เปิดคลินิก แล้วก็มี PMS แล้วแกก็มีความเชื่อว่าทำ PMS ดีมากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนไข้ก็กลับมาหาผมผมก็ผมก็ไม่เปลี่ยน modality อื่นกันหมดเลยเวลา consult กับคือบางเคสที่ทำที่คลินิกแกแล้วมาเจอผมที่ที่โรงพยาบาลอ่ะ ผมก็เปลี่ยน modality กันหมดเลย PMS ผมแบบเอาไว้ตาม indication จริงๆอ่ะ
หมายถึงว่าแม้แต่จะเป็น
ครับ
radiculopathy ก็
และทำ
นอกจากลดลด pain ลด กระตุ้น muscle แล้วก็ยังมี neuroplasticity ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใน lumbar rad เนี่ย หรือว่าที่มีมี nerve pain แล้วก็มีเรื่องของ muscle injury เอ่อ nerve injury มี pain ด้วย muscle weak ด้วยเนี่ย PMS เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก ๆ แต่ในแง่ของ เอ็ม เอส เค pain ใน myofascial pain จริงผมผมกลับมองว่าฝังเข็มดีกว่า อืมมันมันก็มีข้อดีข้อเสียของมัน
ขอบคุณมากนะคะ
ใช่
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ไม่งั้นจะเดี๋ยวจะขอเป็น session ถัดเออขอโทษค่ะอาจารย์
ฮัลโหลครับ เอ่อ ขอขออนุญาตให้แชร์ ถามความเห็นอาจารย์นิดนึง พอดีว่าช่วงเนี้ย มันก็จะมีการโปรโมท focus shockwave นะครับ เอาไปใช้ใน เอ็ม เอส เค pain โดยเฉพาะ myofascial pain อ่าคราวเนี้ย อ่าเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย เวลาเรามี trigger point เนี่ยผมผมผมเองมีความรู้สึกว่า ตัวที่มันจะ ได้ผลหรือช่วยลด อาการปวดแบบค่อนข้างจะ immediate effect หรือ dramatic pain relief เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่า radial shock wave เนี่ยมันดู work กว่า คราวนี้พอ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 คน พอคนอาจจะเป็น seller หรือว่าบริษัทเนี่ย แนะนำให้ยิง focus shock wave โดยเฉพาะแถว upper trap เนี่ยผมผมเสียวมากเลย ผมมีความรู้สึกว่าค่อนข้าง against นะ against กับแนวโปรโมชั่นตรงนี้ เพราะว่า บางทีเนี่ยมามันมี adverse effect ที่เราไม่รู้นะครับ เช่น lung injury หรือเป็น injury ต่อ vessel ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยอยากจะถามความเห็นอาจารย์ว่าถ้าเป็น ตัว myofascial pain จริงๆ หรือ trigger point จริงๆ เนี่ยอาจารย์มองว่าตัว focus shock wave เนี่ย มันจะกับ radial เนี่ยไหนดีกว่ากัน และถ้าเกิดสมมุติว่า มีโฟกัสเนี่ยอาจารย์จะยิงยังไงถึงจะทำให้ trigger point เนี่ยมัน มันหายปวดหรือว่ามันคลาย ครับ เพราะว่าอันนี้คือเจอกับตัวเองจริงๆ ดังนั้นถ้าถ้า น้องเดนหรือ intern ที่อยู่กับผมเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเป็น myofascial pain เนี่ยอ่าส่วนใหญ่จะหยิบโฟกัสจะจะหยิบ radial ก่อนอยู่แล้ว นะครับโฟกัสจะไปใช้กับพวก tendinopathy มากกว่า เพราะมันมันค่อนข้างจะลึกแล้วก็มันจะ ผลมันจะต่างกันครับขอบคุณครับ
ต้องต้องขอบคุณอาจารย์พศวีมาก เพราะว่านี่เป็นประเด็นสำคัญที่บางทีเราไปใช้เครื่องมือผิดอะแล้วมัน shock wave focus มันเปลืองด้วย <laughs> เปลืองกว่า radial ด้วย แล้วก็ต้องรู้ว่าแพงกว่า แล้วการยิงหัว การยิงอะมันจะมีต้นทุน อย่างเช่นเครื่องที่ที่ผมใช้เนาะเป็น electromagnetic อะเปลี่ยนหัวทีนึงอะสี่แสนห้าแล้วยิงได้ตามบริษัทบอกให้ได้สองล้านช็อตแต่ผมว่าบางทียิงก็ยิง สามล้านเนาะเขาให้แค่สองเนาะยิงถึงสามเนาะ หนึ่งมีต้นทุนสองมีความเสี่ยงอย่างที่อาจารย์ว่าโดยเฉพาะ upper trap อ่ะมันใกล้ apex of lung ถ้ายิงแรงไปอ่ะ มันคนไข้มี bleb อยู่ตรงนี้พอดีอ่ะเกิดมีผลเสีย เพราะฉะนั้นในแง่ของ myofascial pain อ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะผมเลือกเข็มเป็นอันดับหนึ่ง เข็มอันดับหนึ่ง radial radial ก็ตอบโจทย์ เพราะว่าโอกาสที่มันจะ affect lung เนี่ยเพราะ deep therapeutic dose อ่ะมันอยู่ที่ สองถึงสาม เซนเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ tolerate แล้วเราทำแบบ scanning technique อ่ะเหมือนกับ เหมือนกับสแกนไปสแกนมา แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ย เรื่องของ pain control อ่ะเรา อ่าเราใช้แค่ตรงเนี้ยเราใช้แค่ low low energy ก็พอ low energy ตรงเนี้ยมันสำหรับ โฟกัสเนาะแต่ว่าถ้าไปเทียบเท่ากับ radial เนี่ย radial เนี่ยมันก็ low energy มันก็สามารถ achieve ได้ได้ในแง่ของ pain control ได้อยู่แล้ว กับแม้แต่ cellular response เนี่ยก็ก็ได้อยู่แล้วในในส่วนที่ตื้นๆ แล้วอย่าง upper trap เนี่ยมันอยู่ตื้นไงนั้นเราไม่ต้องถึงกับต้องใช้โฟกัสก็ได้ แต่ถ้าสมมติคลินิกนั้นบังเอิญหลงเชื่อเซลล์ไปแล้วเราซื้อไปแล้วอ่ะเราก็ใช้ spacer ที่มันนั่นหน่อย แต่ก็ต้องรู้ว่าต้นทุนมันก็แพงเราก็ไปชาร์จคนไข้แพง คนไข้ก็แบบเทียบกับเข็มอ่ะมันไม่กี่ตังค์ถูกไหมเหมือนกับแล้วอย่างหนึ่งในแง่ของสมมติว่าเราไปทำถ้าอาจารย์เปิดคลินิกอาจารย์จะรู้ว่าที่ไม่เลือก shock wave อ่ะหนึ่งคนแพงแล้วคนไข้มามาบ่นเราทีหลังด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีรีวิวที่ Google Review ด้วยเนาะ <laughs> Google Map มันมีรีวิวด้วยเนาะเออถ้าถ้าแพงไปแล้วเกิด complication ยิ่งโหยิ่งน่ากลัว เพราะนั้น อยากให้น้องๆที่จะจบใหม่กับอาจารย์ที่กำลังคิดตัดสินใจซื้ออะเชื่อเชื่ออาจารย์พศวีใช้ radial เนี่ย ในแง่ myofascial pain อ่ะเทียบเท่าโฟกัสได้ นะครับ แล้วก็ spasticity ด้วยเนาะเพราะว่า คือเราต้องการ mechanical transduction ที่เป็น wide area ในแง่ของ spasticity อะในแง่ของ เด็ก ซี พี อย่างเงี้ย ถ้ามายิงโฟกัสเนี่ย โอ้โห ยิงเปลืองช็อตมากเลยอะเออนะ เพราะฉะนั้นตามตามนั้นครับอาจารย์ใช้ radial ในความเห็นผมอะน่าจะเหมาะสมกว่า นะครับ
เออมีคำถามในฟอร์เพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีก็จะ ไปขอบคุณอาจารย์มากนะคะ เดี๋ยวเราจะไป session ถัดไปนะคะ เป็นเวิร์กช็อปนะคะ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณทางอาจารย์มากๆนะครับที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับก็ session ถัดไปครับก็จะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสอง สอง station หลักๆแต่ก็คือด้านหน้าก็จะมีสาม station ด้านด้านหน้าสองข้างหลังหนึ่ง
อ๋อเป็นสามแล้วกันก็คือเดี๋ยวอาจารย์พศวีช่วย
ครับผม
PMS เนาะ
อ่ะ
อาจารย์อาจารย์พอช่วยอยู่ใช่
เอาเป็น shock wave ได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้
เพราะเพราะเพราะว่า PMS ผมจะใช้แบบ neuromodulation บ่อย
ได้ได้งั้นงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ทำ shock wave แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเผื่อเผื่ออาจารย์แถมเรื่อง
<laughs> มากมากกว่า pain
erectile dysfunction ด้วยดี
Beyond Beyond
แล้วแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู เรื่อง PMS ให้นะโอเคงั้นเดี๋ยวแบ่งกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง
Beyond
Laser นะครับ
ครับผมก็ก็สาม สาม station นะครับด้านหน้าก็จะมีเป็น PMS ครับผมมี shock wave และด้านหลังก็จะมีอ่า Laser นะครับก็จะแบ่งวน station ละประมาณสิบห้านาที นะครับ